ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณคุณป้าอีทนะคะป้าอีทจ๋าผลไม้เมื่อวาน สาวๆได้ทานกันก่อนทำงานนะคะพ่อควานขอบคุณคุณป้าหน่อยเร็ว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณป้าอีทนะคะ คุณป้าอีทจ๋าที่เมตตาผลไม้ให้สองสาวนะคะ นี่อาบน้ำมาสวยๆดูคนสวยของเรา เอาจุกันจะไหมไหม ข้าวอะไรเพื่อจะให้กัน ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณคุณป้าอีทนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาผลไม้ให้กับสองสาวนะคะ ขอให้คุณป้าอีทและคุณลุงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ จะสั่นด้วย จะสั่นเรื่องจะสั่น